รายการธรรมะคือคำตอบ เผยแผ่ธรรมะออนไลน์โดยพระกิตติคุณสิริคุโณ เพื่อเผยแผ่ธรรมะออนไลน์ให้กับสาธุชนญาติโยม ผู้ที่มีความสนใจรับชมรับฟังได้เข้ามาติดตามผ่านช่องทาง YouTube ชื่อว่าธรรมะคือคำตอบ วันนี้ตรงกับวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันนี้เราก็จะได้มาพูดธรรมะในหัวข้อเรื่อง พัฒนากรรมให้ดียิ่งขึ้นไป การพัฒนากรรมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเรามองในมุมของพุทธศาสนา การที่เราจะพัฒนากรรม ก็คือการกระทำของเราเนี่ย ให้ดีให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป มันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของสิกขาสาม ก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลก็คือการที่เราทำตนให้อยู่ในภาวะปกติ การที่เราจะทำตนให้อยู่ในภาวะปกติให้ไม่เดือดร้อน ให้เป็นประโยชน์ ให้สงบสุข ให้ความร่มเย็นได้ มันก็จะต้องมีการตั้งเจตนา อย่างเราจะลดละเลิกอะไรก็ตามที่มันไม่ดี มันเป็นโทษ เป็นพิษเป็นภัยกับชีวิตของเรา เราก็จะต้องมีการตั้งเจตนาไว้ เจตนาที่จะเว้นจากการทำสิ่งนี้ที่เป็นบาปเป็นอกุศล ตรงนี้สามารถนำเอาไปใช้กับชีวิตของเราได้หมดเลย คือเวลาเราอยากจะพัฒนาตนด้านใด ถ้าเรามีการตั้งเจตนาเอาไว้เนี่ยว่าเราเจตนาจะทำอย่างนี้ เจตนาจะไม่ทำอย่างนี้ จิตมันก็จะมีกำลังมีความเพียร คือมีเป้าหมาย ฉะนั้นถ้าเราจะพัฒนากรรมของตนให้ดียิ่งขึ้นไปเนี่ย มันจึงจำเป็นที่จะต้องตั้งเป้าหมายว่า เราจะพัฒนากรรมของตัวเราให้เป็นไปตามเป้าหมายอย่างไร ถ้าเราอยู่ในพุทธศาสนา เรานับถือพุทธศาสนา แน่นอนว่าเราก็จะต้องตั้งเป้าหมายไว้ว่า เราจะพัฒนากรรมของตนให้มีกายกรรมที่สุจริต วจีกรรมที่สุจริต มโนกรรมที่สุจริต นี่คือการตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายในการพัฒนากรรมตนให้ระดับเบื้องต้นเนี่ยก็คือให้เป็นผู้ที่มีความสุจริตทางกายวาจาใจ ให้มันเป็นปกติ ให้มันไม่เดือดร้อน ให้มันเป็นประโยชน์ก่อน เรื่องของสมาธิก็คือการที่มีจิตที่ตั้งมั่น มีจิตที่สงบ จิตที่ตั้งมั่นจิตที่สงบก็สามารถทำให้ เรามี พลังใจที่จะต่อสู้กับ อุปสรรคปัญหา ที่เข้ามาขัดขวาง ในการพัฒนาตนเอง ถ้าเรามีจิตตั้งมั่นเราก็สามารถต่อสู้กับตนเองได้ ต่อสู้กับความขี้เกียจได้ต่อสู้กับอารมณ์ต่อสู้กับทัศนคติที่ไม่ดีทั้งจากตนเองแล้วก็ผู้อื่นได้ แต่ถ้าเกิดเรามีจิตที่ไม่ตั้งมั่น เรามีจิตที่โลเว แปรปรวนง่าย เราก็อาจจะ ล้มกลางทางได้ หรือเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างแล้วมีคนมาด่า หรือว่ามาพูดจาบั่นทอนกำลังใจของเรา ถ้าจิตของเรามันไม่ตั้งมั่นในเป้าหมายที่เราจะทำ เราก็อาจจะล้มเลิกกลางคันหรือว่ากลัวไปเลยก็ได้ นี่ก็คือความตั้งมั่นเป็นสมาธิ 3ก็คือปัญญาความรอบรู้ ความรู้ลึกความรู้จริง ความรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สิ่งที่ควรสิ่งที่ไม่ควร หลักศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่ สามารถนำไปใช้ในชีวิตของเราได้ ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ทางโลกนำไปใช้ก็สามารถพาให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองได้ ทางธรรมนำไปใช้ก็สามารถ นำพา ชีวิตของตนสามารถพัฒนากรรมของตนให้สามารถ หลุดพ้นจาก อาสวะกิเลส สามารถทำลายล้างอวิชชา ความรู้ไม่จริงความเขลาความไม่รู้อย่างนี้เป็นต้นให้ดับสิ้นไปได้ ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ เราจะเห็นได้ว่า บางคนพัฒนาตนจนเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ แต่ถ้า ไม่มีพื้นฐานไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของศีล สมาธิปัญญา ก็อาจจะเป็นคนเก่งที่ไม่ดีได้ อาจจะเป็นคนเก่งที่ทำชั่วได้เพราะไม่มีศีล อาจจะเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถที่ไปเบียดเบียนไปฉ้อโกงได้เพราะว่าไม่มีศีล เพราะว่าไม่มีสมาธิ ไม่มีจิตตั้งมั่นในกุศลคุณความดี ไม่มีปัญญา คือไม่มีความรู้ว่า อะไรเป็นพิษเป็นภัยเป็นโทษเป็นทางเสื่อมอย่างนี้เป็นต้น เราจะเห็นได้ว่า คนเก่งคนมีความสามารถ ก็ ใช่ว่าจะเป็นคนดีไปซะทุกคน คนเก่งที่ มีความสามารถ ที่อยู่บนพื้นฐานของหลักศีลสมาธิปัญญา ก็ ขึ้นชื่อว่าเป็นคนดี แต่ถ้าคนเก่งที่ไม่ได้มีพื้นฐานอยู่ในศีลสมาธิปัญญา ก็มีโอกาสจะทำชั่วได้มากกว่า ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้แน่วแน่ในศีลสมาธิปัญญา แต่ก็ขอให้ เรา พยายามสร้างพื้นฐาน ของตนเองเนี่ย ให้มันอยู่ใน คันลองของศีลสมาธิปัญญาให้ได้ มันถึงจะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความปลอดภัยมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเรายังไม่สามารถอยู่บนพื้นฐานของศีลสมาธิปัญญาได้ ต่อให้เราเก่งมีความสามารถมากแค่ไหน ชีวิตของเราก็ ยังไม่ปลอดภัย เรามีโอกาสที่จะสร้างความหายนะความเดือดร้อนให้กับตัวเราเอง แล้วก็ผู้อื่น สุดท้ายแล้วการพัฒนากรรมของตนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อาตมาก็จะขอสรุปว่า หลักการวิชาการบางอย่างมีประโยชน์ก็จริง ทำคุณประโยชน์ก็จริง แต่ถ้าไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของศีลสมาธิปัญญา ก็อาจจะนำพา ไปสร้างความหายนะอันใหญ่หลวงได้ เนี่ยคือการ พัฒนากรรม การจะพัฒนากรรมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ที่ตอบโจทย์ของพระพุทธศาสนาจึงจำเป็นที่จะต้องทำอยู่บนพื้นฐานของศีลสมาธิปัญญา หรือพูดง่ายๆว่าอยู่บนพื้นฐานของหลักอริยมรรคมีองค์8นั่นเอง